ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะครับ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพุธที่ เจ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง ซึ่งนะครับก็เดี๋ยวต้องเตรียมมีปล่อยวันที่ แปด นะ วันที่ แปด ของพี่ต่ายก็จะมีปล่อยของคุณพี่ทองพูน ของคุณพี่ทองพูน แล้วก็คุณพี่สวรักษ์ อ่า เจ็ด แปด อ่า แปด เก้า สิบ เนี่ย มี มีปล่อย มีปล่อยคือทุกวันเลย แล้วก็เดี๋ยวจะทยอยถ่ายให้ดู <laughs> บ้างจะมีบางคันที่ไม่ได้รีวิวนะ เพราะมันไม่ทันนะครับ เพราะว่าลูกค้าเพจลูกค้าช่องตอนนี้ก็ตอบช้ามากๆเลยนะ ต้องเคลียร์รถออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมีชุดใหม่เข้ามา วันนี้เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งคันนะครับ มันเป็นรถที่เขาเรียกว่าเออขายดี เป็นรุ่นไหนกันเดี๋ยวยังไม่บอกดีกว่า ไปไปดูกัน ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้ โดยนะครับเจ้ารถคันนี้นะก็เป็นสายทำเงินนั่นแหละเป็น เอฟ ซี น่าจะจากอำเภอบ้านกรวดนะครับ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยจะเป็นของน้องวรุจันทมานะครับ รถคันนี้นะเขาก็จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ที่ลงตัวมากๆเลย เออไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ใช่สปอยเลอร์ มันเป็นเจ้ารถหลัวหรือว่าเจ้ารถคอกนั่นแหละ แล้วแต่ใครจะถนัดเรียกแบบไหน โดยคันนี้นะครับ ราคาพร้อมตัวถังเนี่ย เออ พร้อมคอก พร้อมช่วงล่างของเขาเนี่ย อยู่ เจ็ดแสนสองหมื่นหกพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นหกพัน บาทมันคือเจ้าตัว Spark สามจุดศูนย์ เกรด S สีเทาแรมโบ ซึ่งเป็นสีที่สวยและลงตัวมากๆนะครับ ขนาดพี่ต่ายยังไม่ได้ล้างนะเนี่ย ยังไม่ได้ล้างนะ โอ้โห เขายังแบบดูสวยขนาดนี้นะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับเจ้าตัวไฟหน้าแบบ multi-reflector ก็คือเหมือนเจ้าตัวเกรด S นั่นแหละ กระจังหน้านะครับ ดูทรงดุดันตามสไตล์ของเกรด S เป็นสี two-tone นะครับ โครเมียมโลโก้ของ Isuzu นะเป็นสีโครเมียม แล้วก็ตัวกระจังหน้าด้านบนเป็นสีเทาเขี้ยว อ่า เป็นสีดำเงานะครับ เขี้ยวเขาก็จะเป็นสีเทานั่นเอง ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ รุ่นนี้ แต่ว่าเราสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะ โอ้ อ๋อ หลังคามันอยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วก็ อ่ะ ออกมาตากฝนนิดนึงนะครับ อันนี้ลงทุนตากฝนถ่ายให้เลยนะเนี่ยนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เขาเรียกว่ามีเบรก เอ บี เอส ให้นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้นะ จะบอกว่าราคาเงินดาว เมื่อกี้ราคาเงินดาวตัวเนี้ยมันสามารถดาวได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถก็น่าอยู่มันสัก หกหมื่น เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ก็สามารถออกรถได้แล้วนะ ยังไม่ได้หักส่วนลดแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจเจ้ารถคอกเนี่ยตอนนี้นะครับข่าวดีก็คือไฟแนนซ์นะ เขาสามารถจัดได้แบบตามความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เฉพาะแสนสองเหมือนคันนี้นะ ถ้าเป็นคันอื่นเนี่ยเขาอาจจะทำนู่นทำนี่แปลงหน้าอีก เจ็ดหมื่นห้าพัน อะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเอามาใส่ในยอดจัดไฟแนนซ์ได้ตามความเป็นจริง บางคนไม่ชอบหน้า Spark แบบนี้อยากได้หน้า มิว เอ็กซ์ อย่างเงี้ยก็สามารถเอามารวมในยอดจัดได้ อันนี้ก็จะเป็นข่าวดีนะ คือเราไม่ต้องใช้เงินเยอะนั่นเอง แล้วก็ คันนี้นะครับเขาจะเปลี่ยนจากเจ้าตัวล้อแม็กซ์นะล้อแม็กไม่ใช่ล้อแม็กซ์ล้อกระทะขนาด สิบห้า นิ้วนะครับสีบรอนซ์นะเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวล้อแม็กซ์ อาร์ อี สีทองคันนี้นั่นเองมีการจัดทรงนะครับโหลดลงไป สอง นิ้วนะเราก็ใส่ยางเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ยางด้านหน้าก็จะเป็น สอง สาม ห้า ห้าสิบ สิบแปด นั่นเองลายยางก็ดูสปอร์ตมากๆนั่นเองโอ้โหตัวกู๊ดไล ตัวกู๊ดไลท์กู๊ดไลท์นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ของความเป็น Spark เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ สามจุดศูนย์ จะมีสติกเกอร์แบบนี้นะครับแต่ว่า หนึ่งจุดเก้า จะไม่มีกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถคันนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อยนะแล้วก็ใบปัดน้ำฝนสามารถยกได้แบบนี้เลยนะเราไม่ต้องไปทำอะไรแล้วก็คอกรั้วของเขาจะเป็นคอกรั้วผสมเลสนะครับขนาด หนึ่งจุดสามห้า มิลนั่นเองโอ้โหมันมีรั้วกี่อันเนี่ย มีกี่เส้นเดี๋ยวไปไต่นับกันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เส้นนะครับเราก็จะมีตัวรัดด้านข้างให้ด้วยเผื่อเรารัดพวกผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยเอานะครับตัวกันศาสตร์จัดการให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ชุดด้านหลังนะครับที่เราเห็นตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเดี๋ยวแย่ให้ดูนิดนึงมันก็จะเป็นชุดเพลาเดิมของเขาซึ่งตัวนี้นะครับเราก็ไม่ได้ turn นะเพลาเดิมนะต้องคืนลูกค้าแล้วมันจะได้ turn ได้เฉพาะยางเท่านั้นบางคนอยาก turn เพลาด้วยอุ้ยไม่รู้จะเอาไปทำไมเอาติดรถไว้แหละเผื่อได้เผื่อในอนาคตเอากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ทีนี้นะครับมาดูตัวล้อด้านหลังกันบ้างนะและด้านหลังเนี่ย เจ้าตัวเพลานะครับเขาก็จะใช้เจ้าตัวเพลาของโปรนั่นเองมันเป็นเพลาลอยนะครับมาพร้อมล้อหกตัวตัวนี้แก้ เอ บี เอส เรียบร้อยนะครับ เอ บี เอส ไม่โชว์แล้วก็ตัวล้อบรรทุกของเขาเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวล้อแม็กบรรทุกของ Giant นะครับมันก็จะเป็นเจ้าเดียวกับเลนโซนั่นแหละมันรับน้ำหนักได้ข้างละนะครับ สองจุดห้า ตันสองข้างก็ ห้า ตันพอดีโอ้โหนะครับเรียกได้ว่าพร้อมบรรทุกมากๆแล้วก็ให้ยางบรรทุกมาเลยนะครับเป็นเจ้าตัวมิชลินนะครับ เอ็กซ์ ซี ดี สองสองห้าทับเจ็ดสิบห้า นั่นเองโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นยางบรรทุกขึ้นชื่อมากเลยนะแล้วก็เราไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเจ้าตัว Spark คันนี้นะครับมันมีเชสซีที่มีขนาดใหญ่นะมันทำให้บรรทุกได้เยอะเลยทีเดียวส่วนการทำช่วงล่างของเขาเนี่ยเอามาดูกัน <laughs> นะครับโอ้โหมันก็มาพร้อมกับแหนบบรรทุกขนาด ยี่สิบ มิลนะครับแล้วก็จะมีโช้คอัพแก๊สขนาดใหญ่ให้ด้วยนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่สะใจโอ้มันได้โช้คที่ใหญ่แล้วแหละแต่อยากอยากได้โช้คไขว้นะครับแต่ก่อนมันเกินงบนะแต่ว่าตอนนี้ก็สามารถเอาไปจัดในไฟแนนซ์ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอาอยากได้แหนบกี่แผ่นแหนบใหญ่ๆนะครับยี่สิบมิลกี่ตัวนะครับโช้คไขว้นะครับไขว้ซ้ายไขว้ขวาไขว้เข้าไปเลยไม่ต้องกลัวเกินงบนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ใครอยากได้มานะครับอันนี้ก็จะเป็นคู่อันนี้พี่ต่ายจะต่อมาจากกูเฮียพัดปักช่องนะปักช่องเฮียพัดบอกให้ต่ายหารถมาทำหน่อย <laughs> ยอดขายก็เยอะทำไมไม่ค่อยมีรถให้เฮียเลย <laughs> เอารถคอกก็ขายรถคอกก็ขายนะครับเอาเดี๋ยวเราไปดูภายในของเจ้าตัว Spark คันนี้กันบ้างรถทำเงินโอ้พูดถึงมันก็เท่เนาะหน้าออกมาไว้ขับไปตัดหญ้าที่นา ที่นาสักคันนะอืม โอ้ใส่ยาเต็มๆเนี่ยหลายๆคนคงอิจฉาเลยแหละแต่ว่าชอบตรงแม็กมันเนี่ยมันเป็นแม็กบรรทุกเนี่ยแต่ก่อนพี่ต่ายไม่รู้นะเว้ยไอ้เจ้าใจแอนเนี่ยมันเป็นเจ้าเดียวกับของเลนโซ่เขาเลนโซ่เอามาขายอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันเป็นแม็กบรรทุกโดยเฉพาะเลยจนตัวแทนก็เข้ามานั่นแหละถึงรู้เออก็ไม่แปลกมีอะไรที่เราไม่ไม่รู้ตั้งหลายอย่างบางทีเราก็อาศัยเรียนรู้จากลูกค้าเอาไปไปดูภายในไปไปไปป่ะเดี๋ยวทีนี้พี่ต่ายจะพาไปดูภายในกันนะครับไอเราก็ว่าถ่ายไปเมื่อกี้ทำไมฝนมันตกสายหลังคามันก็มีมาตั้งยาวที่ไหนได้มันมาเว้าตรงนี้นี่เอง <laughs> หยดใส่หัวล้านเสียงดังแมะนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันว่าเจ้าตัว Spark สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับภายในเขาจะเป็นแบบไหนกันบ้างนะเจ้าตัวนี้นะครับภายในของเขาเนี่ยถึงมันจะเป็นเจ้าตัวกระบะตอนเดียวก็เถอะแต่ว่าภายในมันออกแบบให้ดูหรูหรามีความทันสมัยเหมือนกับเจ้าตัวเกรด S ที่เป็นแคปนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นผ้าบุนุ่มเกรดพรีเมียมนะครับหรือแม้แต่กระจกไฟฟ้าของมันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวามันปรับได้ด้วยไฟฟ้านะครับเรียกได้ว่าทันสมัยและก็สะดวกสบายมากๆเลยตัวล็อกประตูนะครับก็มี central lock มาให้ด้วยถึงมันไม่มีรีโมทก็เถอะมันมี central lock มาให้กระจกมันก็ลง auto นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตปิดเสียง TikTok ก่อนละกันนะครับเออพูดถึง TikTok ก็ต้องทายทีนี้นะครับเจ้าตัวเบาะของเขาเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับรูปเบาะทรงที่ล้ำสมัยนะครับวัสดุที่ใช้ทำเบาะเนี่ยก็เป็นวัสดุคล้ายหนังนะครับข้อดีของการใช้วัสดุแบบนี้มันแข็งแรงทนทานนะครับใช้งานได้ยาวนานแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเพียงแค่ปัดๆเช็ดๆถูๆมันก็เกลี้ยงแล้วนะครับด้านหลังเบาะมันมีอะไรอ่ะเดี๋ยวให้ดู อึ๊บอืมเสียงนะอึบด้วยมันก็จะมีเจ้าตัวเครื่องมือนะครับซึ่ง เราก็จะมีให้ไม่ว่าจะเป็นพวกแม่แรงนะครับหรือว่าตัวถอดยางอะไรก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เราก็สามารถดันไว้เหมือนเดิม แต่ว่ายางอะไรมันจะถอดได้ไหมมันเป็นเพลาลอยแล้ว <laughs> อันนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ยพวงมาลัยมันก็จะสามารถปรับปรับระดับได้มากถึงสี่ระดับนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามันเป็นพวงมาลัยสามก้านนะมันเป็นพวงมาลัยที่มีความสปอร์ตมากนะตัวกุญแจอันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูกุญแจนะครับมันเป็นกุญแจรีโมทแต่ว่ามันมี central lock มาให้แล้วเราสามารถเพิ่มรีโมทได้นะคือคือใส่แค่รีโมทอย่างเดียวไม่ต้องใส่ central lock นั่นแหละ ตัวระบบไฟแจ้งเตือนต่างๆนะครับเจ้าตัว Spark คันนี้ออกแบบให้มีเขาเรียกว่า ความชัดเจนในการดูนะครับไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของพวกเบรกมือไฟเบรกน้ำมันอ่าน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่เราก็สามารถดูได้มันเป็นมันมีความเป็นสากลมากๆเลยบริเวณคอนโซลนะครับของมันเนี่ยโดยรวมก็ออกแบบให้มีมิติมีความล้ำสมัยสมกับเป็นที่สมกับเป็นเจ้าตัว Spark สามจุดศูนย์ จริงๆเลยระบบความบันเทิงของเขานะครับหน้าจอเจ็ดนิ้วก็ไม่ใช่หน้าจอ <laughs> ลืมลืม รีวิวตัวหน้าจอมากไปตัวนี้นะครับมันจะเป็นเครื่องเล่นแบบหนึ่งดินนะครับซึ่ง มันสามารถเอามาเปลี่ยนใส่หน้าจอได้นะครับไม่ว่าจะเป็น เจ็ด นิ้วหรือ เก้า นิ้วนะถ้าเป็น เก้า นิ้วเขาก็จะมีหน้ากากแปลงต่างหากแต่ว่าตัวนี้ก็เพียงพอแล้วไหมสำหรับเจ้า Spark คันนี้ก็คือมันมี ยู เอส บี มาให้ด้วยที่ใส่ของก็มีมาให้แอร์ออกแบบให้มีความหรูหราไม่แพ้ตัวเกรด แอล ดี เอ หรือว่าตัว Z เลยใช้งานง่ายจริงๆนะครับตรงนี้มันจะเป็นตัวปรับทิศทางของแอร์ตัวนี้มันจะเป็นตัวเปิดพัดลมแอร์แล้วก็ถ้าใครต้องการความเย็นก็ตัวนี้นะเย็นมากเย็นน้อยก็เปิดเอาตัวระบายอากาศก็มีเหมือนกันนะครับมาเห็นชาว TikTok หลายท่านนะครับบอกว่าถ้ารถชนขึ้นมาเนี่ยเปิดตัวนี้นะครับมันจะย้อนกลับเหตุการณ์ไม่ใช่ย้อนกลับอันนั้นไม่ใช่เลยไปหาเชื่อเด้อมันเป็นตัวเปิดให้อากาศภายนอกเข้ามาในตัวรถเฉยๆนะครับกระปุกเกียร์ของมันเนี่ยออกแบบให้มีความยาวเป็นพิเศษมันทำให้เราเข้าเกียร์ได้ง่ายแล้วก็ฉับไวอัตราการตอบสนองของเกียร์คันนี้นะครับให้อัตราทดที่ต่อเนื่องแล้วก็ตอบสนองได้เร็ว มากๆเลยเอาเบาะของผู้โดยสารนะครับตัวนี้มันจะมีเข็มขัดนิรภัยให้นะครับ สองจุดสอง ที่นั่งคือผู้โดยสารผู้ขับขี่แล้วก็เข็มขัดนิรภัยแบบสองจุดเฮ้ย สามจุดสอง ที่นั่งเนาะเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วก็สองจุดนะครับก็มีให้ของผู้โดยสารเผื่อมีผู้โดยสารนั่งมา เนี่ยมันก็จะเสียบเข้าประมาณเนี้ยเนี่ยจุดยึดตัวนี้หนึ่งจุดแล้วก็อีกหนึ่งจุดนั่นเองเอาเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันบ้างมาภาวะพะวงอะไรกับเรื่องเข็มขัดวะเนี่ยนะครับ เอาเจ้ารถคันเงินทำนี้เจ้ารถขนเงินคันนี้นะครับรถทำเงินคันนี้ มันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากๆเลย สามพัน ซีซี นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรมันมีเจ้าตัวเทอร์โบแปรผันนะครับที่ทำงานหรือว่าควบคุมด้วยไฟฟ้านั่นแหละมันจึงทำให้เวลาที่เราต้องการใช้เรื่องพละกำลังเจ้าคันนี้สามารถตอบสนองได้เร็วมากๆเลยทีเดียวนะเออ เอาอันนี้ก็จะเป็นโดยรวมนะครับของเจ้ารถคอกหรือว่ารถรั้วของคุณน้อง วรุษนะครับวรุษจันทมานะครับ เอฟ ซี จากบ้านกวดนั่นเองนะจะบ้านกวดอะไรถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเดี๋ยววันเราค่อยถามว่ามาจากไหน อ่ะโอเคขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ